นะกลับสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้ก็บหัวตอนสองนะอยู่กับสองเก่งไกลโดยไทยสิงป์คือเก่าสองมุตอนนี้กําลังสองมุกําลังเสียวเลื่อนท่าก็เถาออกไปแล้วเนาะออกไปละคันหนึ่งสาพหะเอาละ่ะตอนนี้ก็เอาเครื่องเครื่องขึ้นรถเดี๋ยวไปนะนี่ได้เสียวออกไปละบันเดี๋ยวออกไปยัง่ายเบิ่งหาจะหัวทางดีนัานจะถ่ายให้เบิ่งหัวทางยางดีถ่ายเบิ่ง มันจะเป็ทางยาวเลยทางมันยาได้ไปๆาัอนี้ก้งหัวทางยาวทางยาบได้ยรเทมากนักกันสามันเนาะันเีเราต้อนน่ะเ้าวกอนันำดังอย่นำดังันึเราจะล้มหนาวเป็นหนาวเลย หัวม,ม,มาตะวันตัวงูป้าเปลือหัวส่างย่างที่ถุมูกป่าถุมูอหนนะาด่างเดียวกัน ตอนหัดกันเมื่อตามกันทตายลงตอนนี้มันแลนหางกันเดี๋ยวับไปด้วยไปไปตอนนี้ก็ต้งเาหัวซี่กหซี่แลนหางกันเหมือนกันสองวันที่ตายลงเมื่อตามกันวันลำเลือดตอนนี้เาหัวซี่ไปเ ta nên thì chúng ta nên chắc và chắc tiếp cái <laughs> <laughs> này có thể của nào đấy

ก่อนนี้ก็เา้างนีง่ต้อหลักแปดเซียเนียวก่อนที่เปี่ยนเลี๋ยก่อนเดี๋ยวนมาถึนเลย ไปนี่ครับหน้าเตอซอยอ่ะนักจับคิดเรียกว่าแปะนะนัก

แก่าจ oh. ่อของแกวอ่ะวันนี้ก็ร่ังหัวกันหัวกันอันนี้อยู่รังคนด้วยจีอดีท่านจัเจ่าหนะกระังท่านเพื่อนเพออกมาตัวเอาเียนปากตวงละวันเหนาวเหาวยเย็นเห็ดตอนนี้ก็ร่างหัวกันประามท่าน กันด so ีตามเงี้มหนังด้วยซิซิด้วยซิีสาลายจักต่อันจักด้ยมไเื่อมายยอดสีไทยให้งเรื่อยเนาะยบไปอีกซะมันพวกไปไปตอนนี้กังัตัพี่ล่าเนาะ

บางสิเอาเ,าเ,าเี้ยเาเงียเรื่องพลังมุง่งตอนกอนตอนหามู่หามุ่งโชคมุ่งนมุนม่ปากมเขามเขาก็ปดีปฏิติอไว้น,น,นี่นี่บอกว่าเรื่องต้างใจเรื่องใจเงียนี่ร้านจะนี่ที่สองทตอง ไดินกันก็ต้ัาเอกอินใด้วยไปเดียวแต่ว่าขอยาที่มีตี้ะอยาเผาเียงจงอางอบาแล้วก็ที่ต้ตแ้าเรอนัตอนนี้ถึงหวตสั้นไ้รัเินรัแหนแหน่เด้อกัดน้ำร้างกินโมบิสกัดเต่ากินโมบิสวย่สั้นา้ไปในช่งถึงั้ระ sáu quân đời phải cho tao không có hiệu lộn của để làm đạt lại ยบรอ้อยมันจะเกน,นะทุกน,นี่นนนนดดันีนเนลยพวกเรียนท้างูกมาอย่างรถมากจากเนี่ยมงเรียนเขาอ่เดียี่เียไปรับไกไปไป <c oughs> วดดยวด่ยวปวดง่ามเ ตอนนี้ต้องสวยใส่ด็กงซอเขามันสั่นได้มันตรงไหว้คููอยือหน้าพาตัดไม่มนีแหนเด้ดมากนลยมันเดเตือนนะเดือนเอาสองขัดน้ำดังมาทัานเห็นางนี้ยูวยือง,างา่าเป็นง่าตอนนี้ไม่สาบ ใส่ตาบดำนิ้วสัตว์กรายเลยมืนกันไปเรืย่ยๆจนหอนบอลไปเลยจนอมองจอนจมองครับไปเหมืนกันไปรเรื่อยๆยี่นี่วะ ไปด้ไบ้าไปหัวอนหมองยูมองพักด้้ำไปไปได้นยบกาหมดไปนี่ตอนนี้ก็หัปีบ้ยลหมองูนีหวซอนเนี่ยปน้ล้างคันกะดังมขดไตอนนี้ก็หัอีะคันหนึ่ง จะกเก่าจะเก่าลอย่ซเห็นลอยิมาว่าท่านไหนหอดีทีบลอยกำลังหอดสขันทห้องหาเนาะถาไปมัลอยิซิปลอยซิได้ขึ้นบมายิงฝอยเนาอยู่บ่อุ้ยน้าน้อุ้ยน้าเถียนจะได้เนาะเอาตอนนี้กระโวดโตกำลังมาหอดเนาะกันที่สาม ดืมท่างานที่สามืมท่ากัรที่สามืมท่ากระดังหอดลอยีกันที่สามดืมท่าจนดเป็นหนัากันโอ้อันตรายย กระด้งนุ่มตัวใดญ่สำั้นนี่ดงท่าดงท่าปวดได้นาะเจนมายูจนดงท่าเอาใหเห้านีมาหอดาวานี่พอเาวา่ันีสอตัดเามนดมาไม่ต้ะอกไก่ไปไปไนสุดยูอันนั้นเดอยะนำทกเดือโอ้ตาดแล้วเนาะอ่ามนี้จังี่ไยเบืองตอนลงไปปลาไม่เหี้ย หอวเ้าๆซีซีพอวดนี่รถเท่ากันนะไปๆเอาตอนนี้ก็ได้เอารถดลงมาบริเทายเบื้องต้นยืนสั่นๆอี่ก็ยังขาดนีเลยบูบิบบูบิบเกออนตาหูทางหกเป็นหกข้างมีไฟเที่ยวอีก คือหน้หัวตาวัวดีๆทางโลวงก็ได้เจ้าไหนดึงกลนดึงดากไว้มันสั่นร้ายไอ้พอโหลวงต่างมันสั่นเหี้ con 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 Sơn ô con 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 กระดาเจียกระดาเจียเอ๊ใส่หนึ่งหนดวงอีกสองมาได้มันจะใบปุ๊บทางไปนำกเลยมันจะเกินไปยุ่งทางกันนะ อ,อยู่มันสั่นมันซื่ออยู่เนาะโคกยังไงเหอืมีไฟตงมาพอดีตะกอนแกนเหี้ยตัวนเหี้ยววะอันตรายนะเอ๊นะไม่ดีตาอันตรายอันตราย มาน้ำกัน3ามคันอารงณคันหนึ่งนะตัว่านรีงได้คันอารงมาน้ำกันบางาคันเดียวเลยเอางาดูเคล่อนขวายวกั ตอนถิงข่อยว่ะมันชิมันทำไรถิงข่อยได้จังหวะนี้ออกรถด่วนสี่ป่านี่ <laughs> ไปตันเนี่ยเนตันไรจะมีดเหรอตันนี้จะมีารดดทำได้ทำได้นี่บอกว่ามัดแน่นอน ก็หวัวในเพราะว่าดินเพียงเนาะพอโบเคยใหม่แล้วทางก็ได้เนี่ยเปนไม้ร่มทับเดียวไปจุดตัวทางก่อน ปาจีมาปีดอกผนป่าด้อยคอยปาจีมะเป็นมือเกาะเออเอออันตราไอนหนึ่งซุปดุจุ่วนวะ ดีๆิดกูดีโมมี่เดวม่ค่อยเจอโหูหรอเออแมนทำไมฮัสันเนาะบอดโมเบิงฟมาตัดเหรอตอนนี้ยังทางทางอยู่ทางมันหกได้ ครับมาเก็บอเอียงแบหลอกไหลเนาะหุกแทง โอจะมีหกไลท์ไปขอไปทางปลาก่อนทางข้างรถก่อนยิงไทยเบื่อไหมไ<ป>ตอนนี้ก็ทางปลาไปเรื่อยมุนไปเร <c oughs> ื่อยเฮ็ดดูดีวันนี้เฮ็ดดูดกู <c oughs> พเพราเต่านี้เฮ็ดดูดีเพาเต่านี่วูเด้อยปวดได้ที่กูทำมา,ำาลำน้ำเรื่อย ยิงมาเด้เพราะมันในทางป่าไปเดื่อยก็ได้เบิ่งทางนะลุงมาเด้อุ้ยจะมาผัวแถววันนี้ไหมนี่แต่เสื้ออารอลให้ลงมาเด้นนดกกนเนาะม, <laughs> มันแดียมบ่

มีมีกีบมีมีแน่นอนบมีกีบท้ตานี่ยฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่่าฮ่าฮ่าฮ่นี่มีแน่นอนลิบนีลีบนีบอกว่ามันเออทามงวยเหรอเน่หบอลเนี่ทตามงวยบันไปไปทางมงวยก่อนกีคกีปกอนแป๊บนึงจขีไทยบ้างไหมเอา ตอนนี้เ้าก๋ารวยรถเป็นที่เรียบร้อยละบาไดท้ทายเบืองตอนรวยอุกก้งกระถืออายน้องเ้าก๋สิประมาณนีมแหละมาหนักกันเดี๋ยวลงไปปลาไม้ห้าสิีทายเบืองเนาะยังสีจบคลิปแต่กันตอนเชื่เมื่อยังสีเฮ็ดเป็นปีสองก่อนเอาไปกวาดหนึ่งก็ได้ไปไปนี่ตอนนี้กระดังสีลงไปเดีย๋ยวว่าสั่นแห้งนะเดี๋ยวว่าอูาา้เดี๋ยวโกรธอยู่ ป้าีน <minutes> ก็ย <ikke Ugh>. ืนอยู่ทั้งต่อที่ตอนนี้ก็นั่งลงไปเพิงดีอยู่ตอนตอนทางด้วย้านหลว้านหนึงแบกขึ้นมาดนนึ่งแบกขนมาตัวนี้ปลาตัวนี้ก็ตัดตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็ได้นีิปานไปผุดนนองไปหนีไปดูปหนฟูดูปกได้นป่กระนงี่กระูไปาตอนนี้ก็ตังยางดูแนะกลุ่มแหกุ่มมันลวงทางน่ะพายผียู่ผีพายขามาสีคนไปฝุองสี่หกโคตคตกันเปิไปน้ำกันเนาะนีแหลอสิมมานีเด้อถ่ายอยู่ถายอยู่สิเอาร <laughs> nhu mưa khuyên vào yang hô hết cạnh nha đâu cho là cụ đó Mít nhảy nó mẹ mà nắm song hư cào cào yên nỉ không hộ cái nó ngang nhảy ท่อทอากงมนะค้ำค่บาดใจไปเรำกันเลยตลาดทางดุวกันได้ปลาไปหอดปลาใหม่ได้ซ้าไปไเอาตอนนี้ก็หอดปลาใหม่ไปทีเรียร้อยแล้วอฮะเออนี้ปลาใหม่ ป้าใหม่เกย์น่ครับใหม่อ่อนตัวนี่น,นี่งมงงามเลยมามันเป็นกดกดอะเปจะได้กะฝากกดได้ก็เสียก็ติดตามเวยทุกคนเด้อวนันนี้ขอเจ้าคิดตั้ววันนี้วันสตาร์ทใหม่้ววันนี้